หายหมอกเดียวเลยยีน เดี๋ยวอะไรไปปลูกอ่ะ
หนีดิบาง มามาเลยเร็วสายหมอบสายหมอบ เอาสายหมอบทำไงลูกสายหมอบ น้องยีนสายหมอบทำไงเอา
มันน่าจะทำเรือยาวๆหน่อย
เออแค่นั้นแหละ
ไม่เหยียบเลยไม่กดเลยลูก เขาก็เหนื่อยดิ
เอาจับดีๆต้องยีนจับจับสองมือลูก เอาสายหมอบทำไงเอาหมอบอ่ะไปสายหมอบ เอาหมอบลูกหมอบแอะ <laughs> เอาสายหมอบลูกสายหมอบไง